สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ 11 นิสัยเด็ดๆราศีตุลจริงหรือไม่ วันนี้จะแบ่งกันตามศาสตร์สากลนะคะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลคือผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึงวันที่ 22 ตุลาคม ราศีตุลเป็นราศีที่ 7 ของจักรราศี ราศีตุลมีสัญลักษณ์คืออากาศ หรือตาชั่งนะคะ บุคคลที่เกิดภายใต้ตาชั่งนี้นะคะ หรือชาวตุลเป็นที่รู้จักจากธรรมชาติที่สมดุล มีชั้นเชิง ชอบความกลมกลืนนะคะ ส่วนลักษณะสำคัญอื่นๆจะเป็นอย่างไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะคะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ 1. การแสวงหาความสามัคคีและการทูต ชาวราศีตุลเป็นผู้สร้างสันติโดยธรรมชาติ ที่แสวงหาความสามัคคีในความสัมพันธ์และสภาพแวดล้อม พวกเขามีวิธีการทางการทูตในความขัดแย้ง และพยายามค้นหาการประนีประนอมที่ทุกฝ่ายพอใจ 2. มีเสน่ห์และชอบเข้าสังคม ชาวราศีตุลมีบุคลิกที่มีเสน่ห์และเข้ากับคนง่าย ซึ่งทำให้พวกเขาเป็นที่ชื่นชอบอย่างมาก พวกเขาสนุกกับการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น และเก่งในการเข้าสังคม 3. ใจกว้างและชอบธรรม ชาวราศีตุลมีความรู้สึกถึงความยุติธรรม พวกเขาให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมกัน และสามารถเป็นสื่อกลางเมื่อทำการตัดสินใจ 4. สง่างามและละเอียดละออ ชาวราศีตุลมีรสนิยมที่ละเอียดละออ และสนใจในความงาม พวกเขาชื่นชมความสง่างามในสภาพแวดล้อม และมักมีสไตล์ที่ซับซ้อนเป็นของตนเอง 5. ไม่เด็ดขาดและครุ่นคิด เนื่องจากพวกเขาคือตาชั่ง เพราะฉะนั้นเขาจะชั่งน้ำหนักกับทุกๆด้านของปัญหา ชาวราศีตุลจึงมักไม่เด็ดขาดในบางครั้ง พวกเขาอาจใช้เวลาในการตัดสินใจ เนื่องจากพวกเขาพิจารณาทั้งข้อดีข้อเสียทุกอย่างอย่างรอบคอบ 6. โรแมนติกและเสน่หา ชาวตุลเป็นคนโรแมนติก พวกเขาเป็นคู่หูที่น่ารัก และให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อทางอารมณ์ในความสัมพันธ์ของพวกเขา 7. ผู้ฟังที่ดีและผู้สร้างสันติ ชาวราศีตุลเป็นผู้ฟังที่เอาใจใส่ และเป็นเพื่อนที่เห็นอกเห็นใจ พวกเขามักทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยและผู้สร้างสันติในความขัดแย้ง 8. เอาใจคนอื่นและหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า ชาวราศีตุลอาจมีแนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า และพยายามทำให้ผู้อื่นพอใจ บางครั้งพวกเขาอาจให้ความต้องการของผู้อื่นมาก่อนความต้องการของตนเอง 9. ปรับตัวได้และยืดหยุ่น ชาวราศีตุลเป็นคนที่ปรับตัวได้ และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ พวกเขาสามารถเปิดใจที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆ และยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายดาย 10. สติปัญญาและความชื่นชมในศิลปะ ชาวราศีตุลมีความอยากรู้อยากเห็นทางปัญญา และสนุกกับการสนทนาที่กระตุ้นความน่าสนใจ หลายคนมีความซาบซึ้งในศิลปะอย่างลึกซึ้ง และอาจมีความคิดสร้างสรรค์ในตัวเอง 11. ผู้เล่นในทีมและให้ความร่วมมือ ชาวราศีตุลเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมแบบทีม และการเป็นผู้ทำงานร่วมทีมกัน พวกเขายินดีที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า แม้ลักษณะเหล่านี้จะเกี่ยวข้องกับชาวราศีตุล แต่บุคลิกของแต่ละคนอาจแตกต่างกันไปในแต่ละราศี ผู้คนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีหลายแง่มุม พฤติกรรมของพวกเขาได้รับอิทธิพลจากปัจจัยต่างๆ รวมถึงการอบรมเลี้ยงดู ประสบการณ์ และการเลือกใช้ชีวิตส่วนบุคคล ใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแชร์ลงใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่ง ช่อง KarmicKensho ของเรานะคะ พบกันกับเรื่องความรู้เกี่ยวกับราศีต่างๆ หรือเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ